ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดดแล้ว โอ้ย
ขาดไปหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง เข้ามาหมองเก่าแล้วครับมันเนี่ย กับบรรยากาศ อึมครึมอึมครึมครับผม มีโดดบนเนาะบาทแรก
โดดแล้ว
ตัวเดียวนี่หรอมั้ง สอง
สอง
สาม
โอ้หลายตัวอยู่
อ๋อ หลายตัวพี่น้องบาทแรก เอาแปดศอกสองเส้นเครื่องลงคือเก่าพี่น้อง
โอ้ยสว่างเลยหัวเสียบ
มันสูงอะพี่น้องไง
มันน้ำมันลงไปตั้งเยอะเลยเนี่ย
อืม
ต่ำเลย
มัน สูงครับ อยู่เวลามันเขียนว่าปวดแอวพี่น้องเลย งัดเอา เห็นปลาโดยมี แห้งงัดอยู่พี่น้องยังสิ <laughs> มาจากบนปลากับแง่งนี่นะครับหามันตัวมันง่ายครับมองนี้ เปลือกปลาสอยพี่น้อง
สองเซนครึ่ง
อืม
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็เป็นเขา
เขาหลวง
เขาหลวงพี่น้อง
ใครอยากมาพิชิตเขาหลวงก็มาเด้อ
เขาจัดส่วงในหนาหนาวแล้วมั้ง
ช่วงหน้าหนาว
ปีนเขายังไม่เคยไปเคยพี่น้อง
ชิดยอดเขาหลวง
อืมโดดทะลุไปแล้วฮะ
นั่นยังนอนมาอยู่นู่นอีกตัว
ตัวหนึ่งพี่น้อง
หัวเสียบตัวหนึ่ง
ปลาอีกนะโอ้ปลา
โอ้ย
ปลาปากน้อย
<laughs> ทีละตัววะ
บ่โดดบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ย เกลือตัวอีหลีพี่น้องเอ้ย
โครงการทีละตัวแล้วนะนี่ นี่มาเป็นฝูงเลยไหม
อยู่ โอ้ดีบ่รอบนี้
โดดแล้ว
โอ
โอ้้
เอาเอา
สูงแค่ละ
เอาเอาเอา
ตัวเบลอ
โดดไป
ตัวเบลอเลยไปเลย
อืม ก็สูงโพดพี่น้องเอ้ย ก็สิดันขึ้นมา มันสูงนะพี่น้องมองยืนนะมันสูงนะ
น้ำมันแห้งไปตั้งเยอะแล้ว
อืม
มองยืนอยู่นี่เลย
อันจะไปยืนขอบขอบก็
ไว้มัน
ยืนยากครับ
มันซันลงไปเลย
อืม
มันไม่ได้สโลปลงไปไหม มันปักดิ่งลงไป
ยืนยากสิ มาโดดมาเนี่ยไปพี่น้องเอ้ย เพื่อฟ้าฝนก็ สิตกบ่ตกพี่น้องก็
นั่นแหละขี้เมฆขี้หมอกเต็มอยู่
อืม มันก็มายังมาคำคือสิตกนี่ลมบึมบึมบึม ฟ้ามืดมาบ่ตกพี่น้องเอ้ย
โอ้เมื่อวานที่ว่าแต่ไงก็ เต็มเต็มละ ไม่รู้หายไปไหนหมด
ตกซ้ำบ่ตกนี่ว่า นี่แม่แรงบ่พี่น้องเอ้ย
จัก
โดดอีกบ่ โดดบ่
โดดแล้ว ตัวเดียวนี่แหละโดดเก่งแท้
ปลาอีแปบ ทอดแซ่บไปได้พี่น้อง
ปลาขึ้นแปด ปลาขึ้นจกก็มี
ปลากระจกกระตัวบางใหญ่
ปลาขึ้น
ได้บ่หลายพี่น้อง
ปลาขึ้นจกก็เต็ม
รอบละตัวยังดี
ดึงแล้ว โอ้โดดโอ
โอ้
ยมาอีกแล้ว
้ มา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 เสียไปเผาพี่น้องเนี่ย เอาไปใส่ก่อนพี่น้อง ไปใส่กับตัวบางใหญ่หนึ่ง เอ้ยเผาแสบมันตัวบางใหญ่ไปหน่อยตัวหน่อย ไปไปอยู่หนทางก่อนไปเผาทางก่อน เออ มาบ่ได้ก็พอทุกมือเนาะ
อืม โดดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ขาดไปหนึ่งพี่น้อง เอ้ยหาโตครับ สองเส้นเคืองปลาขาวบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิรุ่นประมาณนี้นะครับ
ดึง <laughs>
แบบว่ามีนะ งานขึ้นมาหลายแล้วมัน บ่มีแห้งสิบ่าพี่น้องเอ้ย มันสูง ซึ่งอากาศมันก็
หอน
ร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย อ่อนเฮ็ดไปได้ขึ้นดีครับเนี่ย ทางไหนมีเฮ็ดออกกระบอกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
จะไปเก็บน้ำ
สิไปเก็บน้ำหรอครับ
อยาก
สิส
อิยากเก็บเห็ด
เศร้าเนาะ สิเศร้าย่อๆจากมือพี่น้องยุดย่อๆหน่อยจากมือครับเดี๋ยวครับไปเก็บเห็ดนะครับผม เอาเห็ดดินเห็ดไข่ละ เห็ดละโงก
เห็ดปวกคุณละ
เห็ด เห็ดเพิงพี่น้อง
เห็ดปวกก็ได้
เห็ดปวกที่บ่ทันออกมันไปตีสามตีสี่มัน มันเป็นแต่เห็ดเป็นแต่ออกดีครับแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ อ้าวโครงการเทระโตอยู่แล้ว ย่อเป็นอะไรขึ้นนิ่งเนี่ยย่อขึ้นนิ่งแท้
เงียบ
เงียบ โดดบ่
ดึง
หนึ่งโอ้ยเกือบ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 
ดึง
นึกว่าสิมีแต่ไป ไปเก่งหน่อย เกือบพี่น้องเอ้ย
เกือบติด
เกือบบ่พอไอ้เกือบบ่ทัน
เกือบปล่อยปลาไปแล้ว
โดดบ่รอบนี่ ผ่านไปแล้วย่อ ถึงบ่ เกือบ
ดึง
สอง
สามสี่ห้า
สาม
เร็วหัวเสียบแล้ว ตัวนี้หัวเสียบแล้ว
สี่โตพี่น้อง <laughs> มันเมื่อยแห้งมันแห้งสิเบาเลยพี่น้องมันเนี่ย
เอา
มีบ่ <laughs> เกือบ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 
โอ้สี่ตัว
เกือบพี่น้องเอ้ย ตึกตึกตึกฝากกระตุกเลย
มาเข้ายอได้แม่ มาเข้ายอได้มา
บวนอยู่ไกลโพด ปลาสลัดหน่อยวะนี่ วันนี้พอพ่อตัวพี่น้องวันนี้
โดดแล้ว
โอ้โดดสูงแท้
งั้นยังเหลืออยู่
เอาสองเส้นครึ่ง สามเส้นกันด้วยได้อยุรุ่นนี่
ได้อยู่แต่ สองเส้นลงแล้วสองเส้นครึ่งลงแล้วช่างมัน
สองเส้นเครื่องนี่แหละ ปลากับตัวง่ายพี่น้องมันนี่ เอาไปสิพ้น ขางัดวะได้ถึงดับหนึ่งตัว
สอง
สาม ใครแต่ว่ามันนี่มันพอมันบ่ได้พอทีละตัวพี่น้องมันนี่ พอทีละสองทีละสามครับ แต่ว่าตอนแรกอะ
ตัวหนึ่งอยู่
ตัวหนึ่ง สิยกต่อเลยสิกลับเนาะ หรือไปหรือไปลงหม่องอื่น
คือว่าจะมาติดแล้ว
อืม มันน้ำมันลดอะคือสิบ่พอปลาใหญ่พี่น้องหม่องนี้ ต้องทาน้ำมาอีกก่อน ให้มันท่วม ท่วมปูนพี่น้อง
ทำไมมันขึ้นมาอีก ไม่ท่วมก็ได้มาถึงคอนนี่
นี่มันน้ำลงลดลดลดลงลดลงแล้วพี่น้อง
น้ำมันลงไป ครึ่งหนึ่งนะ
เอง เองใครครับพอปลาสอย
เมน
มาทีละโตสองโตสิครับ พอได้มีความหวังไว้ติด เบิ่งส่งเป็นอาหารไปสิเนาะรอบนี้ ถึงมาโอ
โดดแล้ว
้
มาทันซ้ำ มันบ่หายเด้แต่มันไป
ไปเลยพี่น้องเลย เหลือแต่ปลา โอ้ ปลาปากหน่อย
มันบ่ได้หายไปนะ ยกมาทันมันซื้อ
ย่อกับบ่ตึงบ่ตัง เดี๋ยวดักไปเรื่อยพี่น้อง ครับจงไปคอยเบิ้งสรุปผลปลากันครับว่าจะหมานบ่หมานครับพี่น้องมาเนี่ย ดักเอาอยู่นี่ครับจะข้าวมันก่อน ทำงานมันนี่พี่น้อง ปลาใส่ล้วนๆพี่น้องวันนี้ มาแล้วครับตัวปลา ปลาสอยปลาขาวบ้านเฮานี่ครับสอยหัวแข็งนี่แหละ นะครับ ปลาสอยล้วนๆตัวง่ายพี่น้อง ครับ เมื่อแห้งพี่น้องกลับมาก่อน นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันคลิปหน้าพี่น้องจึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม